สนับสนุนความหลอนโดย น้ำปลาแท้ตราชูรส ชูรสให้อาหารจานโปรดของคุณ หอมอร่อยกว่าเดิม คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี เรื่องราวต่อไปนี้นะครับผมตั้งชื่อเรื่องว่าคู่กรรม ผมเชื่อว่าคำคำนี้นะครับมันก็ติดอยู่ในใจของคนไทย นะครับทั่วโลกแหละผมเชื่อว่าต้องเคยผ่านตากันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เป็นนวนิยายของทมยันตีนะครับแม่ทมนะครับเขียนบทเรื่องนี้ไว้เกี่ยวกับโกบุริกับอังสุมาลินนะครับที่ชื่อเรื่องว่าคู่กรรม แต่ในคู่กรรมของแบบฉบับคืนปล่อยผีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับแล้วคนที่ส่งเรื่องมาเนี่ยเขาชื่อว่าคุณต้า คุณต้าเนี่ยส่งเรื่องมาแล้วก็บอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ15ปีก่อน ต้องย้อนไปในณขณะนั้นเลย เขาเองนะครับเติบโตมาเป็นคนที่เกิดในจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็เรียนหนังสือเหมือนเด็กทั่วไปตามปกตินะครับ ตัวเขาเองนี่ครับมีเพื่อนที่สนิทกันอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเพื่อนคนนี้ต้องให้นิยามกับหลายๆคนเลยว่าเขาจะเป็นคนค่อนข้างจะแปลกแยกไปสักนิดหนึ่ง นะกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ เขาชื่อว่ามาโนช เพื่อนคนนี้นะครับจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นเด็กวัด แล้วก็บ้านอยู่ใกล้ๆวัดนะครับและเวลาที่ตัวเองนะครับไปวัดมาอะไรมานะครับก็จะมีขนมนมเนยมาแจกเพื่อนๆนะครับนึกถึงตัวผมเลยผมก็เป็นลักษณะนั้นเหมือนกันเหมือนกับพี่มาโนชเขานี่แหละ แล้วเพื่อนคนนี้นะครับก็จะเป็นคนที่ครอบครัวยากจน แต่สิ่งที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาตลอดกับเพื่อนๆก็คือ เวลาที่เดินตามพระไปบิณฑบาตแล้วก็ไปถวายประเคนพระพอพระฉันเสร็จแล้วก็จะมีขนมที่เหลือๆก็จะเอามาแบ่งเพื่อนๆเป็นแบบนี้เป็นคนที่มีน้ำใจอย่างนั้นนะครับ ซึ่งตัวของพี่ต้าเองก็สนิทกับพี่มาโนชมากๆเลยณตอนที่เรียนหนังสือ หลังจากที่เรียนหนังสือจบป.6 กันไปแล้วเนี่ยนะครับ พี่ต้าเองก็แยกย้ายนะครับไปเรียนในตัวเมือง ส่วนพี่มาโนชเองนะครับเขาไม่มีสตังค์ไปส่งเรียนนะครับเพราะการส่งเรียนในสมัยนั้นพี่ต้าบอกว่าต้องไปเรียนในเมืองอะนะครับต้องนั่งรถโรงเรียนไปมีรถกระบะเก่าๆนะครับทำกั้นคอกแล้วก็ทำเป็นเหมือนรถสองแถวอะนั่งอย่างนั้นไปต้องเสียค่าเล่าเรียนแล้วก็ต้องเสียค่ารถเดินทางด้วย ทำให้พี่โนชเองเนี่ยครอบครัวเขายากจนนะ เขาก็เรียนแค่ป.6 พอจบป.6 เนี่ยมันเหมือนกับการแยกย้ายกันไป แต่บ้านเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมนะ ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละก็ไม่ค่อยเจอกันนะครับเพราะว่าไปเรียนในเมืองนะบางทีกลับมาก็เย็นแล้ว จะเจอกันเฉพาะแค่วันเสาร์อาทิตย์ประมาณนั้น จนการคบหากันไปกับเพื่อนเนี่ย มันก็เริ่มจะแยกออกจากกันมากพอสมควร จากคนที่ไม่ได้เล่าเรียนหนังสือกับคนที่เรียนหนังสือเนี่ยมันก็เหมือนกับแยกกันโดยสิ้นเชิง ตัวพี่มาโนชเองก็ไม่ค่อยมาหาพี่ต้าหรอกครับ เพราะเขาก็ให้เหตุผลว่าเฮ้ยกูก็แบบอยู่แบบเนี้ย นะครับมันเหมือนคนที่แบบไม่ได้เรียนหนังสือไม่ค่อยเข้าไปหาเพื่อนเท่าไหร่นัก ส่วนไอ้เพื่อนเนี่ยก็คิดถึงมาโนชตลอดนะ แต่รู้ว่ามาโนชเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรื่องพวก ของขลังเป็นคนที่ชอบคุยเรื่องผีให้ฟังอะไรเงี้ยตลอดตอนเด็กๆเนี่ยมาโนชเนี่ยเวลาที่ไปอยู่ที่วัดเนี่ย เขาไปเจอผีมาไปเจออะไรก็จะมาเล่าให้ฟังอยู่ตลอดนะครับ ซึ่งตัวต้าเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อหรอก แต่เห็นเพื่อนเล่าให้ฟังก็ฟังเป็นนิทานไปประมาณนั้น นะครับหลังจากการที่อยู่กันแบบนี้จนตัวต้าเองนะครับเขาเรียนจบม.6 นะเรียนจบม.6 แล้วเขาก็ไปสอบ ต่อที่มหาลัย ก็ปรากฏว่าได้ไปอยู่ที่มหาลัยเชียงใหม่ นะครับสอบติดเอ็นติดในสมัยนั้นนะเอ็นติดแล้วก็ได้ไปอยู่ในมหาลัยเชียงใหม่ คราวนี้มันเป็นการจากกันโดยแบบว่าห่างกันไปเลย และในสมัยนั้นนะครับถึงโทรศัพท์ก็มีนะ15 ปีก่อนนะแต่ว่าในความรู้สึกของตอนนั้นนะครับมันก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันหรอกเพราะตัวเจ้าโนดเองเนี่ยครับบางทีก็ไม่ได้มีโทรศัพท์นะ ตัวต้าเองก็ไปเรียนหนังสือในระดับมหาลัย จนมันผ่านไปได้ 4-5 ปีต้าเองก็เรียนจบแล้ว นะครับเรียนจบแล้วแล้วก็นะครับไปกลับบ้านไปเชียงใหม่กลับมาปรับไปประมาณนี้นครสวรรค์กับเชียงใหม่แบบเนี้ย เป็นประจำ จนวันหนึ่งนะครับเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่ได้เจอไอ้เจ้าโนดมานานแล้ววะ เราไปหามันสักหน่อยนะครับ วันนั้นแกก็เลยเอามอเตอร์ไซค์คู่ใจของแกนะพี่ตาเนี่ย มอเตอร์ไซค์คุณพ่อมอเตอร์ไซค์แม่บ้านนะครับแกขับแต๊กแต๊กมาบริเวณวัด เพราะไอ้เจ้าโนดเนี่ยมันอยู่บ้านมันอยู่ใกล้ๆวัด นะครับก็เลยไปเรียกเจ้าโนด ก็ไปเรียกโนดก็ออกมาบอกเอ้ยต้า โนดก็บอก เฮ้ยโนดเป็นไงมั่งวะกูไม่ได้เจอมึงนานเลยเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราไปนั่งสังสรรค์กันหน่อยไหมไปนั่งคุยกันหน่อยไหม เดี๋ยวไปบ้านไอ้แหลมเนี่ย นะตรงเนี้ยเนี่ยไปหน่อยไปหน่อยดิ โนดก็บอกว่า เดี๋ยวกูไป เดี๋ยวกูไปนะครับไอ้ต้ามก็มองครับบ้านที่มันเคยเห็นในตอนเด็กๆอ่ะ นะในสมัยที่แบบเคยเดินมาที่บ้านของไอ้เจ้าโนดบ้างก็จะเป็นบ้านไม้เก่าๆนะครับด้านข้างบ้านเนี่ยก็ใช้แผ่นหาเสียงอ่ะแผ่นป้ายหาเสียงนะครับมาแปะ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 เป็นบ้านเก่าๆโทรมๆ แล้วเจ้าต้าเนี่ยอยู่กับพ่อเขา นะพ่อเขาก็แก่มากแล้วนะณตอนนั้นนะครับ ก็ยังเป็นบ้านหลังเดิมที่ยังโทรมๆเหมือนเดิมแล้วก็มีไฟแค่ดวงเดียวมืดๆนะตอนนั้นนะครับมาช่วงเย็นๆแล้ว ตอนนั้นนะครับตัวของเจ้าต้าเองก็ไปซื้อตอนนั้นก็ไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่แหละก็มานั่ง ที่โต๊ะหินอ่อน นั่งอยู่โต๊ะหินอ่อนบริเวณตรงนั้นมันเป็นที่สาธารณะ ในสมัยเด็กๆเนี่ยนะครับเด็กๆก็จะมานั่งชุมนุมกันหลังจากเตะฟุตบอลเสร็จก็มานั่งตรงเนี้ยตรงจุดๆเนี้ย นะครับมันก็จะมีไฟทาง ที่สาดส่องมา ไฟทางนะ ก็ซื้อ เบียร์แล้วกันพูดตรงๆก็มานั่งสัก3 ขวด เจ้าต้าเนี่ยก็เปิดแล้วก็เอาแก้วพลาสติกเนี่ยที่ซื้อมาก็มานั่งรอเพื่อนอยากจะมานั่งคุยกับเพื่อนนั่นแหละ สักพักหนึ่งฮะตัวเจ้าโนดเนี่ยมันก็ขี่จักรยานมา ขี่แก๊ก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 ก็มาจอด คือต้าบอกว่าเจ้าโนดอ่ะมันเปลี่ยนไป จากคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันดู มีน้ำมีนวลอ้วนๆหน่อย นะครับน้ำหนักตอนนั้นประมาณสัก 60-70 โลเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้กับภาพที่เห็นเนี่ย มันเหมือนคนที่น้ำหนักประมาณสัก50 กิโล สูงประมาณสัก 167.8 นะครับ มันดูซูบผอมไป ถนัดตาเลย หลังจากที่เราไม่ค่อยได้เจอกันนานนะครับ และที่สำคัญเนี่ย ตัวของโนดเนี่ยดูมีหน้าตาที่ดำคล้ำไป แปลกๆอยู่ณตอนนั้นก็ไม่คิดอะไรมากครับก็มานั่ง ก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันไปอะไรกันไปนะครับก็ถามกันไป ตัวต้าก็เลยบอกว่าเนี่ยกูชวนไอ้แหลมมาแล้วเดี๋ยวไอ้แหลมมันมานะครับโนดบอกว่าอ๋อมึงชวนไอ้แหลมมาด้วยเหรอ เออก็ไอ้แหลม มึงจำไม่ได้เหรอไอ้แหลมอ่ะบอกอ๋อจำได้ ไอ้แหลมมันจะมาเหรอเออโอเคโอเคเฮ้ยแล้วมึงกินป่าวะ ตาบอก ไอ้โนดบอกว่ากูไม่ดื่มว่ะกูกินน้ำเปล่าได้ไหม อ๋อเหรอมึงไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหรอไม่ดื่มมึงไม่กินเบียร์เปล่าอ๋อไม่กิน กูไม่กล้ากินว่ะบอกทำไมวะ เมียกูว่าเอาเฮ้ย มึงมีเมียแล้วด้วยเหรอเอ้ยเก่งว่ะเจ๋งว่ะเมียมึงเป็นใครวะอะไรเงี้ยนะครับ ในระหว่างนั้นอ่ะไอ้เจ้าโนดมันก็บอกว่าอ๋อ เมียกู มันไม่ให้บอกว่ะ เออ อ่ะโอเคไม่บอกก็ไม่บอกมึงเนี่ยมีความลับนะตอนเด็กๆก็ทำตัวลึกลับพอโตมามึงก็ทำตัวลึกลับอีก อะไรว่ามีเมียไม่บอกมึงก็บอกเพื่อนที่ว่ามึงมีเมียแล้วกูจะได้รู้ว่าเมียมึงเป็นใครอะไรเงี้ยสวยปะวะอะไรประมาณนี้ก็พูดตามภาษาเพื่อนเนาะ นะครับหลังจากนั้นมาตัวเจ้าต้าก็ดื่ม ดื่มไป เจ้าโนดเนี่ยมันก็นั่งเฉยๆของมันนะแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าไป คุยคำหนึ่งถามคำหนึ่งตอบคำหนึ่งถามคำหนึ่งตอบคำหนึ่ง ก็คุยไปเรื่องของอดีตในสมัยนั้นนะครับ สมัยนั้นนะในอดีตก็คุยกันไปคุยกันมา แล้วเจ้าต้าเนี่ยก็คิดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งได้ มันบอกว่าเฮ้ยไอ้โนดกูจำได้นะเว้ยตอนมึงเป็นเด็กๆอ่ะ มึงบอกกับกูอ่ะว่ามึงอ่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มึงชอบไอ้เมย์ใช่ไหมล่ะ เอ้ยแล้วไอ้ตอนนี้ไอ้เมย์ไปอยู่ไหนวะ สักพักไอ้เจ้าโนดมันก็หันซ้ายหันขวา นะครับหันซ้ายหันขวาแล้วมันจะเอ่ยปากพูด ในระหว่างที่มันจะเอ่ยปากพูดนะครับมันก็เสียงมอเตอร์ไซค์ มาจากไกลๆเลย นะครับพอเสียงมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะครับพักเดียวไอ้โนดบอกว่า เฮ้ยไอ้ต้า เดี๋ยวกูขอตัวกลับก่อนนะเว้ย เมียกูมาตามแล้ว ฮะเมียมึงขับมอเตอร์ไซค์มาตามอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เมียกูยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเมียกูมันเรียกแล้วเว้ยเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อนนะเว้ย ตาบอกเฮ้ยอะไรวะเบียร์หมดไปแค่ขวดเดียวเองมึงยังนั่งแป๊บเดียวเจอกันแป๊บเดียวอะไรวะทำไมมึงกลับไววะ เออกูกลับก่อนกูกลับก่อนเมียกูเรียกแล้วไม่ไหวไม่ไหว สักพักก็ขันไอ้เข็นจักรยานครับค่อยๆขี่ไปกัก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  ตามก็สงสัยอะไรวะ ทำไมเมียมันดุขนาดนั้นหรอวะ นะครับในระหว่างที่คิด จักรยานก็ขับไปอีกทาง พร้อมกับมอเตอร์ไซค์ที่มาอีกทางหนึ่ง แล้วก็ จอด เห็นเป็นไอ้เจ้าแหลม เจ้าแหลมก็เดินมา แล้วบอกเฮ้ยต้า เฮ้ยมันมานั่งคนเดียววะ เฮ้ยกูไม่ได้นั่งคนเดียวกูมากับไอ้โนดไอ้โนดมันกลับไปแล้ววะไอ้โนดมันบอกว่าเมียมันมาตาม ไอ้แหลมมองซ้ายมองขวาแล้วมันก็เดินเข้ามาที่โต๊ะหินอ่อน อะไรนะไอ้โนดไอ้อะไรนะไอ้ต้า เอ้า ก็ไอ้โนดไงมันบอกเมียมันมาตาม จริงเหรอมึงเห็นเมียมันเปล่า ไม่เห็นว่ะกูถามว่าเมียมันใครมันก็ไม่ยอมบอกกู ไอ้บ้า มึงแสดงว่ามึงไม่รู้ดิบอกเรื่องอะไรวะ ก็ไอ้โนดอะ มันอยู่กับผีนะมึง อยู่กับผียังไงวะ มึงจำอีนั่นได้ปะว่าอีเมอะอีเมตอนที่เราเป็นเด็กกันน่ะที่เราล้อชอบล้อมันว่าไอเมเป็นแฟนไอ้โนดไอเมเป็นแฟนไอ้โนดอ่ะ นั่นแหละเมียมัน บอกเอ้า เมเป็นเมียไอ้โนดเหรอบอกเออ เฮ้ยแต่ที่แน่ๆ อีเมมันตายไปแล้วเมื่อ2 ปีก่อนไอ้บ้า เฮ้ย ใช่เหรอมันก็ถามแบบตกใจก็คุยกันแบบปรับความเข้าใจกันสุดท้ายแล้วตัวไอ้เจ้าแหลมเนี่ยมันเล่าให้ฟังว่า ไอ้เจ้าโนดเนี่ยนะครับมันแอบชอบไอ้เมตั้งแต่ป.5 ป.6 จริงๆ แล้วมันก็ชอบไอ้เมมาตลอด นะครับมันชอบไอ้เมมาตลอดแต่ไอ้เมเนี่ยมันไม่ได้ชอบมัน นะครับพอผ่านระยะเวลามาไอ้เมเนี่ยมันก็ไปเรียนหนังสือ นะครับไปเรียนหนังสือแล้วตอนที่อยู่ม.6 อ่ะ ไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกันกับตัวต้านะไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับตอนอยู่ม.6 ครับ เมเนี่ยมันเป็นไข้เลือดออก แล้วก็เสียชีวิตลง นะครับพอเสียชีวิตลงเนี่ยเขาก็เลยเอาศพเนี่ยนะครับมาเผาที่วัดนะครับณตอนนั้น พอทำศพเนี่ยไอ้โจยเจ้าโนดเนี่ยมันร้องห่มร้องไห้มันเสียใจมากที่ เจ้าเมเนี่ยมันเสียไป นะครับเวลาที่เขาทำศพเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเนี่ยครับเผาศพเสร็จแล้วเนี่ยตัวเจ้าโนดเนี่ยมันก็ไปช่วยสัปเหร่อ แล้วชาวบ้านเขาก็พูดกันว่า ไอ้เจ้าโนดเนี่ยมันน่าจะไปขออะไรบางอย่างมาจากสัปเหร่อ และบ้านมันทุกครั้ง จะเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเมย์เนี่ยไปอยู่ในบ้านของไอ้เจ้าโนด แล้วเจ้าโนดเนี่ย นะครับเวลาที่มันจะออกไปไหนหรือมันไปเอาข้าวจากที่ไหนมา มันก็มักจะเอามาสองที่ ชาวบ้านเขาก็ถามว่าพ่อมึงก็ตายแล้วแล้วมึงซื้อไปให้ใครทั้งสองที่ เจ้าโนดก็ตัวผอมเนี่ยมันก็กินแค่ชามจานเดียว เจ้าโนดมันบอกว่ามันซื้อไปให้เมียมัน นะครับ ซึ่งทุกคนก็งงว่าไอ้โนดมึงมีเมียตั้งแต่เมื่อไหร่วะอะไรเงี้ยก็งง จนชาวบ้านเขาไปเห็นครับ เขาขับรถผ่านบ้านมัน แล้วเขาเห็นเป็นคนที่ชื่อเมย์เนี่ย นั่งอยู่กับไอ้เจ้าโนด เขาก็เลยไปพูดกันว่าไอ้โนดกับไอ้นางเมย์ อยู่ด้วยกัน เมย์ตายไปแล้วแต่ไอ้โนดเนี่ยมันยังไม่ตายอยู่ด้วยกันไอ้แหลมมันคุยแล้วมันก็แบบพูดไปก็สั่นๆกลัวๆไป ไอ้ต้าบอกว่าไอ้โนไอ้แหลม มึงบ้าเปล่ามึงเล่าอะไรกูฟังเนี่ย คนมันจะอยู่กับผีได้ไงวะเฮ้ยมึงไม่เชื่อกูใช่ไหม ถ้ามึงไม่เชื่อกูมึงไปกับกู นะมึงไปกับกูถ้าเกิดมึงเจอนะมึงอย่าร้องนะ ฤทธิ์แอลกอฮอล์ไง เปิดเบียร์เลยกระดกกันปึ๊บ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 เอา ใจกล้าหรอวะนะครับสองคันนี้ก็ขับมาคู่กัน พอใกล้ๆจะถึงบ้านไอ้เจ้าโนดเนี่ยก็จอดรถก่อน และสองคนเนี่ยจับมือกันปานประหนึ่งหนุ่มสาวอ่ะจูงมือกันเข้าไป ไปอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งใกล้ๆบ้านของเจ้าโนด บ้านเจ้าโนดเนี่ยมีไฟดวงเดียวเป็นไฟดวงเหลืองๆอ่ะนะครับหลอดเหลืองๆดวงเดียว นะเปิดอยู่ในบ้านเห็นเป็นแบบอยู่ในบ้านเก่าๆโทรมๆ ไฟถนนเนี่ยก็สาดส่องมาเลยไปอีกนิดนึงอ่ะเป็นวัดแล้วครับ ไอ้ตาก็บอกว่าไอ้แหลม มึงจะทำยังไง จะทำยังไงล่ะมึงก็เดินเข้าไปใกล้ๆบ้านมันแล้วมึงก็ไปแอบมองมันสิ เดี๋ยวมึงก็เห็นเองแหละ มึงสัญญานะเว้ยว่ามึงห้าม วิ่งป่าลาบออกไปนะเว้ย มึงห้ามร้องโวกเวกโวยวายนะมึงสัญญากูก่อนนะเว้ยถ้ามึงเป็นอย่างนั้นนะมันหลุดนะมึงอันตรายนะมึงไอ้ตาบอกเออ กูรับรองกูไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอน สองคนเนี่ยค่อยๆเดิน ย่องย่องย่องเข้าไป นะครับเหมือนที่ผมบอกแล้วครับ บ้านเนี่ยมันเอาแผ่นป้ายสสเนี่ยมาติดป้ายหาเสียงอะมาติดแปะปะเปิดปะปะเต็มไปหมด แล้วมันก็มีช่องเป็นสามเหลี่ยมเบ้อเร่อเลยเป็นช่องช่องหนึ่ง พักเดียวไอ้เจ้าต้ามันเอาหน้าเนี่ยไปแนบกับช่อง ในระหว่างที่หน้ามันเนี่ยกำลังจะแนบไปที่ช่องช่องนั้นเพื่อแอบดูบ้านหลังนี้ว่าไอ้โนดมันอยู่กับใคร ในระหว่างที่หน้าเนี่ยมันไปอยู่ตรงช่อง พักเดียวมันมีหน้าอีกหน้าหนึ่งโผล่พรวดมาเป็นหน้าใครสักคนหนึ่งมาหาใคร เท่านั้นแหละไอ้โนดไอ้ตัวไอ้ต้าหงายท้องพึ่งเฮ้ย ใครวะ พอเสียงว่าใครวะเท่านั้นแหละ เจ้าโนดนะฮะ มันเดินผลักประตูออกมาเป็นสังกะสีปิดนะมันผลักประตูออกมาแล้วมันก็เดินออกมา แล้วบอกเอ้าใครวะ เอ้ยไอ้โนดกูเองกูไอ้ต้าไงไอ้ต้าไงไอ้แหลมบอกไอ้โนดกูเองไอ้แหลม มึงมาทำไมบ้านกู สักพักหนึ่งอะ มาทำไมที่นี่ แล้วก็ปรากฏเป็นร่างร่างหนึ่งโผล่หน้าออกมายื่นหน้าออกมา เป็นหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งใบหน้า มันไม่ได้มีความสวยสดงดงามนะเป็นใบหน้าที่ เขาใช้คำว่าเละได้เลยอ่ะ มันเป็นใบหน้าที่เยิ้มๆฉ่ำๆเละๆแล้วมีน้ำไหลแมะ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 แล้วก็พูดไปด้วยมาหาใครมาหาใคร เท่านั้นแหละครับสิ่งที่สัญญากันไว้ มันหลุด ไอ้ตาตะโกนผีหลอกผีหลอกโอ๊ยไม่ไหวแล้ววะผีหลอกผีหลอกวิ่งทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ไอ้แหลมครับมีสติกับเขานิดนึงแกหยิบไอ้พวงกุญแจมาแล้วก็ เสียบไปที่มอเตอร์ไซค์ขับตามนึกภาพตามว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งวิ่งนำรถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็ขับตาม ไอ้เจ้าแหลมบอกไอ้ต้าเบาไอ้ต้าเบาไอ้ต้าเบา มึงทิ้งรถทำไมไอ้ต้าเบาไอ้ต้าก็วิ่งหนีอย่างนั้นนะครับ จนสุดท้ายไปหมดแรง ต้าหมดแรงก็ไอ้แหลมบอกกูบอกแล้วไงว่ามึงอย่าไปเจออะไรแบบนี้มึงอย่าตะโกนมึงอย่าหลุดนะสติมึงไปหมดแล้วมึงอะอะไรเงี้ยซ้อนมอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอามอเตอร์ไซค์ ก็ขับไป เชื่อไหมว่าไอ้เจ้าต้านะครับ เป็นการเห็นผีครั้งแรก เป็นไข้จับสั่นเลย สั่นจนแบบพ่อแม่ว่าแบบมึงไปทำอะไรกันมาเนี่ย มึงไปทำเรื่องบ้าๆบอๆมาใช่ไหมเนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยพาไปอนามัย นะครับเรียกเป็นโรงพยาบาลในชุมชนนะครับ คุณหมอก็ตรวจอะไรแบบกินเป็นไข้เป็นอะไรก็รักษากันไปตามอาการ ไอ้ต้าเนี่ยครับกลับมาที่บ้าน เป็นไข้ สุดท้ายเนี่ยเล่าให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ของต้าก็ไม่รู้เรื่องนี้นะ ว่าเพื่อนชื่อโนดเนี่ยไปอยู่กับใครอะไรเงี้ยคือก็ไม่ค่อยมีใครรู้หรอกครับจะรู้เฉพาะแค่เขตตรงนั้นนะชุมชนแถวๆนั้นนะครับซึ่งก็ชุมชนเดียวกันแต่ว่าบ้านของต้าเนี่ยอยู่ห่างมาไกลเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นมากับเหตุการณ์นี้ พอเจ้าต้ามันดีขึ้นนะเจ้าแหลมเนี่ยไม่ได้มาเยี่ยมนะโดนด่าไงพากันไปทำเรื่องพิเรนมาโดนด่า จนสุดท้ายนะสองคนได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ไอ้แหลมก็เลยบอกว่าเป็นไงไรต้า ไอ้โนดมันเป็นงั้นจริงๆกูสงสารมันว่ะ เวลาที่มันไปหาปงหาปลานะไปลงข่ายมานะ มันทำกับคงกับข้าวปานประหนึ่งว่ามันมีเมียจริงเว้ย เวลากูเจอมันนะกูชวนมันนะบอกไอ้โนด ที่มึงอยู่อ่ะมึงไม่ได้อยู่กับคนนะเว้ยมึงอยู่กับผีสักพักหนึ่งเสียงไอ้โนดเนี่ยมันเปลี่ยนนะ จากเสียงผู้ชายกลายเป็นเสียงผู้หญิงแล้วก็พูดว่าไม่ต้องมาเสือก พูดแบบนี้ ตั้งแต่นั้นมาไอ้เจ้าแหลมเนี่ยไม่กล้าคุยด้วยครับ หลังจากเหตุการณ์นี้มาไอ้ต้ามก็ปรึกษาไอ้แหลมบอกเฮ้ย กูว่าแบบนี้ไม่ดีนะเว้ย ไอ้นั่นมันก็เพื่อนเราทั้งคนเนี่ยทำไงได้วะพูดยังไงได้วะ สิ่งที่นึกขึ้นได้ของเด็กวัยรุ่น ผีกลัวพระ นะครับทำยังไงนะครับก็เข้าไปในวัดนะ แหลมก็พาไปนะครับแล้วก็ไปเจอเด็กวัดอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็บอกกับเด็กวัดไปมาหาหลวงพ่ออะไรประมาณนี้ครับก็ไปคุยเรื่องนี้ให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อท่านก็พูดมา บอกว่า ไม่ใช่ว่า อาตมาไม่รู้นะเรื่องนี้ อาตมารู้ แต่ไอ้เจ้าโนดเนี่ย มันตั้งใจทำสิ่งที่มันทำอะไรรู้ไหมครับ มันไปเอากระดูก ของน้องคนนี้ที่ชื่อเมย์ แล้วมันก็เปลี่ยนกระดูกจากเอากระดูกใครก็ไม่รู้มาเปลี่ยนแทน แล้วมันก็เอากระดูกของไอ้น้องเมย์เนี่ยครับใส่ขวด แล้วมันก็เอากระดูกเนี่ยมาไว้ที่บ้าน ซึ่งณตอนนั้นมันทำ สัปเหร่อก็ไม่รู้ สัปเหร่อเขาเอากระดูกขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็มาวางที่สังกะสี เอาผ้าเอาอะไรนั่นนะครับแล้วสัปเหร่อเนี่ยนะครับก็กึ่งกึ่งขี้เมาหน่อย แกก็ทิ้งเวลาก่อนที่จะมาเก็บกระดูกเนี่ยทิ้งไปสักพักหนึ่ง แล้วแกก็ไปดื่มไปอะไรนะครับอย่างนั้นแหละตามภาษาของสัปเหร่อ แกก็ไปดื่มไปอะไรเงี้ย ไอ้เจ้าโนดมันก็ไปเอา กระดูกพวกนี้เก็บมา แล้วมันเอากระดูกบางส่วนของใครก็ไม่รู้เอามาแทนณตอนนั้น คนที่เก็บกระดูกไปทำเป็นลอยอังคารคือไม่ใช่กระดูกของผู้หญิงที่ชื่อเมย์ แต่กระดูกของผู้หญิงที่ชื่อเมย์เนี่ยอยู่ที่บ้านมัน แล้วมันก็ไปคุยกับสัปเหร่อว่าการที่เราจะเลี้ยงผีเนี่ยต้องทำยังไงการทำอย่างเงี้ยผมอยากเก่งเหมือนสัปเหร่อ สัปเหร่อท่านก็ไม่ได้อะไรมากเห็นไอ้โนดมันวิ่งเล่นในวัดอยู่เป็นประจำก็เลยบอก ทำอย่างนี้เขาเลี้ยงกันอย่างนี้งี้งี้งี้สุดท้ายมันเอาวิธีเนี้ยไปทำไปใช้กับสิ่งที่มันอยู่ แล้วหลวงพ่อก็รู้ หลวงพ่อเนี่ยเคยไปเตือนนะ ไปบอกกล่าวไปทำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เชื่อไหมว่าโนดเนี่ย มันทำแค่แป๊บเดียวสุดท้ายมันก็ กลับไปเป็นเหมือนเดิม แล้วหลวงพ่อก็เลยพูดว่า มันเป็นเวรกรรมของเขา อาตมาก็ช่วยได้เต็มที่แล้ว แต่มันเป็นเวรกรรมของมัน มันเกิดมาเป็นคู่กรรมกัน มันก็เป็นเวรกรรมของมันแบบนั้นจริงๆไม่ใช่ว่าหลวงพ่อไม่ช่วยนะ หลวงพ่อก็ช่วย แต่ดวงวิญญาณเนี้ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีแล้ว แต่การมโนของมันไปเนี่ยมันคิดว่าผู้หญิงคนนี้ยังอยู่กับมันตลอด แต่บางครั้งบางคราวเมื่อ การถูกเชิญมาแล้วก็ไอ้สิ่งต่างๆที่เรียกว่าอัฐิเนี่ยยังอยู่ในนี้แล้วก็ยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ว่ายังมีตัวตนอยู่ มันก็สร้างเป็นรูปธรรมให้เห็น สุดท้ายการยึดติดเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะ เพราะผีผู้หญิงตนนี้ก็ไม่ได้ออกมาหลอกใคร เขาก็อยู่ในที่ของเขา แต่วันใดวันหนึ่งถ้าใครเข้าไปยุ่งในบ้านของเขา เขาก็จะออกมาให้เห็น เหมือนที่โยมไปเจอมานี่แหละ ตาก็เลยบอกว่าหลวงพ่อครับมันพอจะมีวิธีไหม ที่ทำให้เจ้าโนดเนี่ยมันออกมาจากตรงนั้นมีของขลังมีพระอะไรเงี้ยไปคล้องคอมันน่ะอะไรเงี้ยแล้วให้มัน หายจากอาการเนี้ย โอ้ย เห็นจะยากละโยม ปล่อยไปตามเวรตามกรรมทำยังไงได้ล่ะ เขาเกิดมาคู่กัน แต่การคู่กันในครั้งเนี้ยมันคู่ระหว่างคนเป็นกับคนตาย นะ หลังจากนั้นมาสองคนด้วยความเป็นเพื่อนนะ มันก็เดินมาด้วยความเศร้าสร้อยกับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับ ผ่านระยะเวลาตรงนั้นไป 2-3 ปี มารู้ข่าวอีกทีว่าเจ้าโนด เสียชีวิตครับ โดยโนดเองเสียชีวิตโดยที่แบบไปเสียตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ เขามารู้อีกทีกับรถที่มันขับผ่านไปผ่านมาแล้วก็ได้กลิ่นน่ะ จึงรู้ว่าเจ้าโนดอ่ะมันเสียอยู่แล้ว เสียในบ้านและคาดว่าน่าจะเสียหลายวันแล้ว นะครับแล้วก็เป็นการทำฌาปนกิจแบบง่ายๆเหมือนคล้ายๆศพไร้ญาติอย่างนั้นครับเพราะว่าโนดเนี่ยอยู่กับพ่อ นะครับแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวที่ยากจนนะครับ และหลังจากนั้นมาเชื่อไหม บ้านหลังนั้นนะครับมันก็เป็นบ้านที่ผุที่พังอยู่ เวลาที่ใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็มักจะเห็นดวงวิญญาณของโนด กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเมย์ อยู่ในบ้านหลังนั้น จนสุดท้ายเสียงล่ำลือเสียงพูดคุยกัน มันทำให้บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านผีสิง หลวงพ่อก็เลยตัดสินใจรื้อบ้านหลังนี้ แล้วก็เอาเสาบางส่วนซึ่งมันเกือบจะใช้ไม่ได้ทั้งหลังนะครับ มาทำเป็นกุฏิพระ แล้วก็สวดส่งดวงวิญญาณอุทิศส่วนกุศลให้กับทั้งสองนี้ นะครับนะเป็นอย่างนั้นกับเรื่องนี้แล้วตัวต้าเองบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ตัวผมเนี่ยจำไม่ลืมเลยกับภาพที่ผมเห็นผู้หญิงโผล่หน้ามาแล้วก็มาพูดกับผมเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าผีมีจริงครับพี่เนตร ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยฟังเรื่องผีมาตลอด และผมก็เชื่อตลอดว่าสิ่งที่เขาเล่ามาเนี่ย มันคือเรื่องจริง นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ชื่อเรื่องว่าคู่กรรมครับ